คุณสามีกินอาหารไทยมาหลายวันแล้ววันนี้จะมาทำมันฝรั่งอบเจ้า ได้ทำเมินแล้วเนาะ ทำอาหารฝรั่งให้เปิ้นกินฟ้อง <laughs> ทำแต่ของกินไทย เดี๋ยวจะลืมอาหารฝรั่งเหีย <laughs> อันนี้มันฝรั่งมาปอกเปลือกเจ้า เสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นแว่นเป็นแว่น แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเจ้าจะหั่นแบบไหนเนาะ วันนี้สมศรีจะไปอบกับหม้อให้มันสุกก่อนเนอะ ถ้าไผจะเอาไปอบกับในเตาก็ได้เจ้า เตาอบอะ เอาใส่ภาชนะตีเฮาที่เข้าเตาอบได้เนาะ เสร็จแล้วก็เอาไปอบในเตาก็ได้เนอะ แต่อันนี้สมศรีจะเอาใส่ในหม้ออบก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสมศรีจะเอาไปอบต่อตีเตาอบไร้น้ำมันเจ้า อันนี้ก็หั่นตามที่เราต้องการเลย มันฝรั่งอะหยังก็ได้เจ้า บางคนถามว่ามันฝรั่งอะหยัง มันฝรั่งเมืองไทยกับ เอ่อ กับเดนมาร์กเหมือนกัน เหมือนกันนั่นแหละ มันฝรั่งก็เหมือนกันนั่นแหละเจ้า อันนี้สมศรีจะเอาใส่ในหม้อก่อนเนาะ สมศรีจะไปอบกันในหม้อให้มันสุกก่อน อันนี้วิปปิ้งครีมเนอะ วิปปิ้งครีมเทลงไป เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทย ใส่เกลือ ใส่ผงลูกจันทร์ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเจ้า กวนๆให้มันเข้ากัน อันนี้ใจมือแล้วเนอะ ย่างให้คุณสามีกินเนาะ เออ กวนๆมันเข้ากัน เสร็จแล้วก็จะตั้งเตาไฟแล้วเจ้า ถ้าไฟมีเตาอบก็เอาตั้งกับหม้อนี่ก็ได้ แต่ระวัง เอ่อ ก้นหม้อไหม้นะเจ้า เพราะมันเป็นวิปปิ้งครีมเนาะ มันก็จะเป็นเนี่ย อันนี้สมศรีจะย่างให้มันสุกเลยเจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวสมศรีจะเอาไปอบกับเตาอบไร้น้ำมัน ถ้าใครจะอบกับเตาใหญ่เลยก็ได้ ไฟร้อยเก้าสิบองศาเนอะหนึ่งชั่วโมงนะคะ อบมันฝรั่ง นี่นี่สมศรีก็เอาใส่ในภาชนะนี้ ถ้าใครมีเตาก็ต้องอบ อบกันในหม้อนี้เลยเจ้า หม้อแกงนี่ก็ได้ เอาไว้ให้ละอ่อนกิน ลำนี่นะ อบวิปปิ้งครีม เห็นไหม อันนี้สมศรีเอาไปอบในเตา เตาอบไร้น้ำมันเจ้า มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เสร็จแล้วเจ้า หน้ามันก็จะออกสีไม่ไหม้หน่อย แต่ถ้ามีเตาก็อบกันในหม้อนั่นแหละเจ้า แต่ใช้วิปปิ้งครีมนะ ล้ำนะ อบมันฝรั่งกับวิปปิ้งครีม วันนี้คุณสามีเปิ้นกินสเต็ก เปิ้นกินเบคอน สมศรีก็เลยเอาเบคอนมาทอดเจ้า เอาไปกินกับสเต็กหรือว่าเบคอนหรือว่าอะหยังก็ได้ตีเฮาหมูทอดก็ได้บ้านเฮาเนาะ เอาไว้ให้ละอ่อนกินก็ได้นะมันฝรั่งอบมันอร่อยนะลองจิ้มมันนะเจ้ากินเปล่าๆก็ได้ถ้าเป็นส้มสีส้มสีก็จะใส่หั่นพริกน้ำปลากิน กินกับมันฝรั่งอบนี่นะคนไทยอะเนาะ มันก็จะต้องมีรสชาติเผ็ดๆหน่อยมันถึงจะอร่อย อันนี้ของคุณสามีเปิ่นเบคอนแล้วก็หอมหัวใหญ่เจ้า ทอด ผัด เจียวให้มันหอม ก็จะเอาไปราดมันฝรั่งทุกครั้งจะทำสเต็กแต่วันนี้แกไม่กินสเต็ก แกไม่อยากแกบอกเออก็เลยทำ ทำอันนี้แหละเจ้า เสร็จแล้วแกก็จะใส่ชีสลงไปแหมอืมสปะ <laughs> มีแต่ของมันๆนึงนั่น อันนี้เสร็จแล้วเจ้า แกก็เอาราดมันฝรั่งเห็นไหมเอามันฝรั่งใส่ถ้วยแล้วก็ราด แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า แกบอกแกจะเอา ซอสมะเขือเทศไปใส่ คนไทยก็กินได้กินกับพริก พริกน้ำปลาอร่อยนะอืม ถ้าเป็นคนไทยเนาะ สมศรีว่ามันอร่อยดี ลองยาพอนะเจ้า วิปปิ้งครีมนะคะใส่วิปปิ้งครีม สูตรตามนี้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย
Okay.
กินหมดวะนะอร่อยไหม
Mm. I think it tastes good.
มันฝรั่งครับเบคอน
Very fat food.
<laughs>
You not get you not get thin
you you put chili not ไม่อร่อยเหรอ
for eat this. I put chili.
โอเค
A nice pet.
อืม
You want to try?
เนาะ
No.
ใส่พริกด้วย Fat food.
Aloy. Be careful with what?
Fat food.
Yeah, fat food.
A long time. Not every day นะ
Mm.
ฮัลโหลหมู หมูมันต้องวนเวียนอยู่กับป๊าป๊านี่แหละ ว่าน้องคาอัพไหม อ๋อ Say thank you. <laughs> Want to sit down with ป๊าป๊าเหรอ
Hello, bunny.
Sit down ลูก sit down sit down.
Yeah.
Good boy. Now you hiding me เหรอ <laughs> เอ้าแอนซัน also here เหรอ Mom not see มาหาแม่ไหม
Yeah.
แอนซัน angry ป๊าป๊าเหรอลูก
Yeah.
Enough not angry now โคตรปอมันปอมันเพื่อหนักเลย <laughs>